สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ออเดอร์กันนะ อย่าง ละเอียดนะครับ แดดร่มลมตกแล้วเนาะ บ่ายสองกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะมาเข้าออเดอร์สัก2ออเดอร์แล้วกัน มาดูกันนะครับ กราฟนะน้องๆ ถ้าทรงนี้นี่ไม่ได้แล้วนะครับ กาทิ้งไปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ไส้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ไซส์ของแท่งเทียนนะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งอะไรปนกันเละเทะไปหมดแบบนี้ไม่ได้นะครับ กราฟแบบนี้นี่เข้าไม่ได้เด็ดขาดนะครับ กาทิ้งเลยครับ อันนี้พอได้อยู่เดี๋ยวค่อยพิจารณากันนะครับ ไล่ดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็พอได้นะครับ เทรนชัดอยู่ เลือกเทรนก่อนครับน้องๆ เลือกเทรนแล้วดูไซส์ของแท่งเทียน อันนี้ก็ไม่ควรเข้านะครับ สู้2อันเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะ สองสามอันนี้พอไหวอยู่ สองสามอันนี้พอไหวอยู่ อันนี้รอการพักตัวนะครับ รอการพักตัวแล้วค่อยหาจังหวะเข้านะครับ กราฟมันเซตตัวลงมาแล้วนะครับ แต่ว่า มัน เลยจากแนวรับลงมาพอสมควรแล้วนะครับ เป้าหมายคือข้างล่างครับ เราก็จะรอให้มันพักตัวก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้า นะครับ ถ้าทรงนี้นะฮะ ทะลุแนวรับอีกแนวไปแล้วนะครับ แต่ว่าห่างเส้น Sma5 เยอะอันนี้ รอดูก่อนเนาะรอดูก่อน อาจจะพักตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยลงต่อนะครับ แท่งนี้เดี๋ยวจะรอตรงนี้เลยนะฮะ รอตรงนี้เลย ด้านซ้ายไม่มีแนวทับซ้อนนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ อาจจะลงต่อยาวๆ รอให้มันพักตัวก่อน ลงยาวมากนะครับ ไกลมากมีโอกาสพักตัวสูงครับ แท่งนี้นะฮะ มีโอกาสพักตัวสูง แท่งต่อไปครับ แท่งต่อไป เดี๋ยวเข้า2ออเดอร์นะครับ วิเคราะห์ออเดอร์กันเดี๋ยวยาวไป2ออเดอร์ไม่รีบร้อนนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณานะฮะ ดูนะครับว่าจะพักตัวแบบไหนนะครับ มันอยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ จากแนวสู่แนว ต้องรอหลังการพักตัวแล้วนะครับ หลังการพักตัว ถ้ามันจะลงต่อก็ไม่ต้องไปเสียดายมันครับ ก็เราก็รอต่อไปครับ ทุกออเดอร์มันต้องใช้เวลานะครับ อันนี้เราเพิ่งจะเปิดกราฟมายังไม่ถึง2นาทีเลยนะครับ เพิ่งจะเปิดกราฟมาก็มาวิเคราะห์กันยังไม่ถึง2นาทีเลย ถ้าจะลงต่อไปมันลงครับ รอดูก่อนนะครับ ลงต่อนะครับ ลงต่อก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะฮะ ข้างล่างมีแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าลงมาแล้วจะ ผ่านแนวรับนี้ไปได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวพี่จะขยับนิดนึง ลงมาเจอแนวรับนี้นะฮะทำท่าจะทะลุไปได้โอเคถ้าทะลุแนวรับนี้ไปได้เราตามได้นะฮะเราตามได้ ก็ค่อนข้างห่างเส้นพอสมควรเนาะแต่ไม่เป็นไรรอดูก่อนนะครับ รอดูการ reject ครับถ้าเกิดว่าจะเข้าที่แนวนะครับต้องรอการ rejection นะครับหรือการถูกปฏิเสธราคาต้อง reject ชัดนะครับ reject ชัดก็โอเค ดูนะครับการจังหวะการเข้าหลังแท่งนี้นะครับถ้าทดสอบที่แนวเกิด rejection ชัดเข้าที่แนวนะครับถ้าลงไปเลยแนวต้องรอให้ reject พ้นแนวถ้าลงไปไกลกว่านั้นรอ reject ที่เส้น Sma5 นู่นเลยนะครับเพราะมันห่างมากนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเปิดแล้วลงเลยไม่เป็นไรครับเปิดแล้วลงเลยไม่ต้องไปเสียดายมันครับช่างมัน ไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ต้องไปรีบร้อนนะฮะน้องๆขยับแนวตามไปครับขยับแนวตามไปเดี๋ยวมันจะไปหาอีกแนวหนึ่งนะฮะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ การวิเคราะห์ออเดอร์ของพี่อัยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแต่ต้องรู้หลักการมัน ลงต่อเนื่องมาหลายแท่งเหลือเกินแล้วนะครับตอนนี้ นะทรงนี้ไม่แน่นะครับทรงนี้ไม่แน่ ต้องดูแท่งถัดไปนะครับถ้าแท่งถัดไป confirm เก็บได้ก็เก็บไส้ล่างได้นะครับก็เข้า order buy เอ้ย order sell ยังลงต่อนะครับไม่พักนะครับเมื่อกี้ทำท่าจะพักนะฮะ ยังไปต่อนะฮะ รอพักอย่างเดียวครับแบบนี้เข้ายังไงก็เข้าไม่ได้นะครับพี่อัยไม่กล้าเข้าแล้วนะครับมันลงมาต่อเนื่องกันนี่7แท่งแล้วนะครับ7แท่งแล้วแท่งที่8นี่ไม่กล้าเข้าแน่ๆนะฮะ ดูนะครับว่าลงมาถึงแนวรับจะแสดงปฏิกิริยายังไง ตรงนี้มีแนวย่อยอยู่อีกแนวหนึ่งนะครับน้องๆครับนี่นะฮะตรงนี้ ใกล้กันมากนะครับเห็นไหมฮะ แท่งนี้มันบ่งบอกว่าแนวข้างล่างที่ลงไปทดสอบมีแรงเทขายรออยู่จริงนะครับ เอาขยับอันนี้ออกก่อนนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะมองไม่เห็นนะฮะ รอดูก่อน ถ้ามีแท่งขึ้นไปทดสอบแนวด้านบนนี้นะฮะแนวเส้นสีแดงที่พี่อัยตีไว้นี่นะครับแล้วเกิด rejection เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์นะครับอันนี้ไม่ทันนะครับมันเลยเวลาเราไม่กล้าเข้าหรอกนะฮะมันเลยเวลา มันบ่งบอกนะครับว่าแนวนี้มีแรงเทขายรออยู่จริงเห็นไหมครับพอโดนแล้วสะดุ้งโดนแล้วสะดุ้งนะฮะน้องๆ โอ้ไม่มีจังหวะเข้าแน่นะครับตรงแนวนั้น แม่กราฟยังลงต่อเนื่องนะครับตรงนี้ มาโดนแนวรับข้างล่างตอนนี้ โดนตีกลับขึ้นไปนะครับ ลงมาโดนแนวรับนะครับเมื่อสักครู่นี้ ไม่น่าจะสามารถทะลุแนวรับนี้ได้นะฮะ แท่งนี้มันบอกว่าแนวรับตรงนี้มีแรงซื้อรออยู่จริงนะครับบางครั้งบางออเดอร์มันต้องรอนะครับน้องๆไม่ใช่ว่าจะ เข้าได้ในทุกจังหวะนะครับจริงๆแล้วถ้าเลื่อนไปดูตรงอื่นอาจจะมีจังหวะเข้านะครับแต่พอดีว่าเราเฝ้าตรงนี้แล้วเราอยาก จะเข้าที่คู่นี้นะครับก็ ดูนะครับรอดู นี่นะครับโดนแล้วสะดุ้งโดนแล้วสะดุ้งนะครับแนวนี้ เดี๋ยวจะ ทะลุไหมเอ่ย อ้าวไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นมาหาแนวนี้อีกทีนึงจะใส่เลยนะครับนี่นะครับกดแล้ว เป็นยังไง มาดูกันแท่งก่อนหน้านะครับมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าแนวนี้มีแรงซื้อรออยู่จริง นะครับ ก็ไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับมันเป็นแท่ง confirm แนวให้เราเห็นชัดๆนะครับก็ แท่งต่อมาลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กดเข้าออเดอร์ไป มาดูนะเข้า2ออเดอร์อันนี้รอมานานพอสมควรเลยนะครับก็ไม่เป็นไรถือเป็นการพูดคุยกันเนาะ ได้ วิเคราะห์มุมมองนะครับการเข้าออเดอร์ด้วยกัน มาดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่พี่อัยวิเคราะห์ไหมนะฮะแนวนี้มันเป็นแนวมาตรฐานน้องๆ เป็นแนวที่นักลงทุนทั้งโลกมองเห็นพร้อมๆกันนะครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกหนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆครับ เทรนค่อนข้างชัดนะครับทำท่าเหมือนจะกลับตัวนะครับกลายเป็นแท่งกลืนกินเลยทีเดียวนะเราต้องไปรอดูที่แนวต้านด้านบนนั้นนะครับ แนวต้านด้านบนนั้นมันเคยมีแรงส่งกราฟลงมาอยู่นะครับสังเกตไส้สองไส้ด้านซ้ายนะครับที่เป็นตัวยืนยันให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากราฟขึ้นไปโดนแนวต้านตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะไม่สามารถไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราจะดูที่แนวนั้นนะฮะ ดูแท่งนี้จะทะลุได้ไหมนะครับแท่งนี้ขึ้นไปได้ค่อนข้างแข็งแรง นั่นนะครับ ถ้าทรงนี้แท่งต่อไปยังไม่เข้านะครับน้องๆ ทำไมถึงไม่เข้าเพราะว่า มันโดนหลายรอบแล้ว3รอบแล้วนะครับแล้วก็ มีโอกาสทะลุข้ามไปได้เหมือนกันนะครับมันโดนหลายรอบมีโอกาสทะลุข้ามไปได้รอดูก่อนครับอย่างนี้เราเจอกัน2ออเดอร์นะครับวันนี้ ก็อาจจะเจอกันยาวนะครับถ้าข้ามไปได้เดี๋ยวจะตามนะครับตาม นี่นะครับข้ามไปแล้วนะฮะ แนวไหนถ้ามันโดนทดสอบหลายๆรอบมันมีโอกาสที่จะทะลุข้ามไปได้นะฮะ ถ้าข้ามไปแล้วนี่แนวนี้จะเป็นการ จะเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็นแนวรับนะครับตอนแรกมันเป็นแนวต้าน ข้ามได้เปล่าไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะแนวนี้ มีแรง เทขายค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ ค่อนข้างหนักหน่วง รอดูนะครับรอดู เมื่อกี้มันทำท่าเหมือนจะข้ามเนาะแต่ถ้าข้ามไม่ได้เราก็ไม่เข้านะครับไม่เป็นไร เอาอาจารย์จะไปดูตรงอื่นนะครับเพราะดูแล้วจะวิ่งอยู่ไซด์เวย์แล้วนะครับทรงนี้เริ่มออกข้างไปเรื่อยๆแล้วนะฮะจะใช้เวลานานละอ่ะ วันนี้เจอกัน นานเหลือเกินนะครับก็ไม่เป็นไร เนาะมาคุยกันถือโอกาสได้พูดคุยกันจริงๆถ้าเลื่อนไปเลื่อนมามันมีจังหวะเข้าไปนานแล้วนะฮะ กราฟลงมาปิดเบียดแนวนะครับแล้วก็แท่งนี้ วิ่งข้ามแนวไปได้ ไหมรอดู ได้ไหม ห่างเส้นนะครับแบบนี้ไม่เอานะครับน้องๆแท่งต่อไปเรายังไม่เข้านะครับ เราจะดูก่อนนะครับอาจจะมีการพักตัวนะ ก็พยายามที่จะ วิเคราะห์กันไปให้มันเห็นชัดๆนะครับ ทีละแท่งต่อแท่งต่อแท่งไปนะครับน้องๆอาจจะใช้เวลานานสักเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ดูนะครับ อาจจะมีการพักตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าพักตัว เราจะรอเข้าออเดอร์ที่แนวนี้แหละนะฮะแนว เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปนี่จะกลายเป็นแนวต้านเนาะเมื่อกี้มันเป็นแนวรับนะฮะ ยังลงต่อเนื่องนะครับน้องๆครับวงยาวเลยทีเดียว อ่ะถ้าแบบนี้ไปดูตรงอื่นก่อน เริ่มใช้เวลานานเกินไปพี่อัยย์ก็ ไม่ค่อยชินนะครับกับการที่จะ รอเข้าออเดอร์นานๆ อ่ะดูนะ ขยับดูก่อนนะครับ แบบนี้ไม่ชัดนะครับแบบนี้ไม่ชัดน้องๆอย่าเข้านะฮะ มันทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับแต่ว่ามันพยายามกลับขึ้นไปแต่ว่า ไม่ได้แข็งแรงอะไรอาจจะเป็นแค่การพักตัวธรรมดานะครับ รอดูนะ รอดูแท่งนี้แหละนะฮะรอดูแท่งนี้จะเป็นยังไง ถ้าไปปิดแบบนี้ก็ มีโอกาสที่จะ กลับตัวขึ้นไปเหมือนกันนะครับข้างบนนี้ใกล้ๆระยะใกล้ๆนี้มีแนว อีกแนวหนึ่งรออยู่นะครับเดี๋ยวพี่อัยย์ขยับนะมันไปโดนแล้วมันสะดุ้งนะครับแนวไหนที่กราฟไปโดนแล้วมันสะดุ้งนะครับสะดุ้งแสดงอาการนะครับแสดงว่าแนวนี้มีนัยสำคัญนะฮะ ขยับแนวตามออกมานะฮะ แนวนี้นะครับ โดนแล้วมีอาการนะครับน้องๆโดนแล้วมีอาการถ้าโดนอีกทีนึงเข้านะฮะ ถ้าขึ้นไปโดนอีกทีนึงพี่อัยย์จะกดเข้านะโอเคมานะครับมันยืนยันให้เราเห็นแล้วนะครับว่าแนวนี้มีแรงเทขายรออยู่จริงนะครับก็ กดเข้าออเดอร์ไป อันนี้เป็นออเดอร์ที่2นะครับใช้เวลานานมากๆนะครับก็ มาลุ้นกันนะครับลุ้นกัน เทรนมันเป็นเทรนขาลงด้วยนะครับก็เลยมั่นใจนะครับว่าน่าจะไม่สามารถผ่านได้มัน2แท่งแล้วนะครับที่ไปทดสอบแล้วก็ไม่สามารถข้ามไปได้นะฮะ ดูนะครับ อันนี้เป็นแนวมาตรฐานนะครับน้องๆถ้าเราทำความเข้าใจกับกราฟดีๆนะครับ มันเป็นแนวที่นักลงทุนทั้งโลกมองเห็นพร้อมๆกับเรานะครับพี่อัยย์เน้นย้ำอยู่เสมอนะว่าการเทรด มันเป็นการเล่นกับคนทั้งโลกนะครับเราเห็นโลกต้องเห็นครับถ้าเราวิเคราะห์ ถูกต้องนะครับแนวโน้มถูกต้องก็ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ก็ง่ายๆ การเข้าออเดอร์ของพี่อัยไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ลากันที่2ออเดอร์นี่แหละใช้เวลานานเลยนะครับ ก็ ถือเป็นการพูดคุยกันเนาะ ปกติใช้เวลาน้อยกว่านี้เพราะเราเลื่อนไปเลื่อนมาหาจังหวะเข้าวันนี้เราเฝ้านะครับ เราเฝ้ากราฟมันก็เลยใช้เวลานานนิดนึง โอเคนะครับน้องๆสวัสดีครับผม